<laughs> เอาจริงๆความรู้สึกกับเกมที่ 13 ของแมนยูในเกมนี้นะที่ บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ 2-1 เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ บอกตรงๆตามหัวคลิปเลยนะว่า นี่ถ้าชนะไม่ได้นะตอนแรกนี่แบบโอ้โห list คำด่าไว้แบบเป็นชุดๆเลยนะสำหรับ Nohn United ในเกมนี้นะโอ้โหแต่ยังดีที่เอาตัวรอดมาได้นะแต่ก็ ผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่แบบ การเล่นที่แบบดีอ่ะก็มาจากลูกนิ่งทั้งคู่นะ การเล่นแบบ Open Play ยังไม่ค่อยประติดประต่อสักเท่าไหร่นะอ่ะกลับมาดูเกมนี้กันหน่อยดีกว่านะตั้งแต่ตอนต้นเกมเนาะ ก่อนเกมเราก็รู้แล้วไอ้ คุณย่าลงไม่ได้ไอ้เชสโก้ยังเจ็บแม็กควายก็ยังกลับมาไม่ได้นะ ผมก็นั่งดูรายชื่อโอ้โหแม่ง สภาพความหนักใจที่แท้ทรูเลยเพราะว่า แม่งก็แทบจะเหมือนเดิมกับเกมที่แล้วที่แพ้เอเวอร์ตัน และจริงๆนะไอ้นัดที่แพ้เอเวอร์ตันว่าหัวร้อนแล้วนะเมื่อวานนี้เอเวอร์ตันแม่งกลับมาเล่นในบ้านแม่งโดนนิวคาสเซิลซัดไป4ดอกผมก็คิดในใจแม่งอะไรวะ อ่ะกลับมาวันนี้เราแม่งเตะคู่แรกไว้ตอน 1 ทุ่มตรงผมก็เห็นแล้วอ่ะประมาณ 6 โมงเย็นก่อน 6 โมงนิดนึงรายชื่อตัวผู้เล่นก็ออกมาเนาะ ก็ มีส่วนใหญ่จะสลับวิงแบ็กเนาะที่เหลือเหมือนเดิมอ่ะลัมเมนเป็นโกปากกันหลัง3ตัวไอโยโรอยู่ขวาเดลิกอยู่ตรงกลางชออยู่ซ้าย วิง2ฝั่งนะก็ด้านขวาก็อาทิตย์ที่แล้วไอ้มาสลาวีเล่นไม่ออกก็เอาอามัดกลับมาเล่นเป็นวิงขวาเหมือนเดิมแล้วก็วิงซ้ายดอกูอาทิตย์ที่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันก็เอาลูกหลักดาโลกลับมาลงเป็นตัวจริงเนาะ คู่กลางก็คาเซมิโร่เหมือนเดิมจับกับทางบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็หน้า3ตัววันนี้ใช้ เมสันเมาส์ลงเป็นตัวจริงอยู่หน้าซ้ายนะแล้วก็หน้าขวาก็เป็นเอมโบโมหน้าเป้าก็ กองหน้าจำเป็นหนึ่งเดียวที่เหลือก็คือโจชัวเซิร์กซี่นะ เห็นตัวจริงแล้วก็ อ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ลองดูแล้วกัน มองไปที่มานั่งสำรองผมโอ้โหแม่งหนักเลยไม่มีตัวรุกเลยมีแค่คอบบี้เมนูคนเดียวที่เหลือก็กองหลังกองกลางโอ้ เหนื่อยใจนะฮะ พอก็ มองไปแล้วแบบ สมมติถ้าโดนนำนะตอนก่อนเริ่มเกมก็คิดโดนนำแม่งจะส่งใครลงมาเปลี่ยนเกมดีวะตัวรุกไม่มีเลยนะอ่ะก็เกมเริ่มต้นขึ้นมา เจอกับพาเลซผมก็ดู5นาทีแรก ทรงดีเว้ย5นาทีแค่5นาทีแรกนะแมนยูก็พอได้ไอ้ช่วงนาทีแรกก็มีลูกขุกขิกนะที่เปิดเข้าไปแล้วก็ไอ้คาเซมิโร่ก็ยิงพันแข้งพันขาแล้วก็สุดท้ายงัดนิดหน่อยก็ไปติด ดีนเฮนเดอร์สันนะก็สุดท้ายไม่ได้ประตู เกมก็ดูแมนยูครองบอลได้เยอะนะประมาณ5นาทีแรกเท่านั้นเองแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บ ในครึ่งแรกเนาะผมพูดในครึ่งแรกเลยหลังจาก5นาทีแรกไป แมนยูก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเกม เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนแบบพยายามจะเก็บบอลในแดนกลางให้ได้นะแมนยูซึ่งจริงๆผมว่ามันก็ดูทำได้ดีในหลายๆจังหวะแต่ว่าพอจะพลิกขึ้นหน้า แม่งก็เดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็จ่ายพลาด แมนยูในช่วงครึ่งแรกพยายามจะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายนะฝั่งที่แดดล่มๆก็ขึ้นมาทาง ดาโล เมสันเมาส์อย่างนี้แต่พอจะจ่ายบอลขึ้นหน้าให้เซิร์กซี่ก็เก็บบอลได้ไม่ดี คือมันก็กลายเป็นว่าบอลแมนยูพอขึ้นหน้ามันก็ไปไม่ค่อยได้ยิ่งฝั่งขวานี่หนักเลยเกมไม่ค่อยขึ้นทางนั้นเลยนะ อามัดเดียโลเอมเบอร์โมอย่างนี้ก็เกมก็ไม่ค่อยไปสักเท่าไหร่ เพราะเกมมันก็จะเสียตรงกลางที่ พอจ่ายขึ้นไปก็ไม่ค่อยดีพอโยนไปให้เซิร์กซี่ก็จับไม่ค่อยได้นะ <coughs> เกมมันก็ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรสักเท่าไหร่ไอ้ดีนเฮนเดอร์สันก็ไม่ใช่ว่าจะมีจังหวะ เซฟเพราะแมนยูก็ไม่ค่อยพาบอลบุกขึ้นไปคือเกม open play ของแมนยูเนี่ย เงียบกริบนะจากช่วงแรกที่แบบ5นาที6นาทีแรกยังพอมีโอกาสได้ลุ้นแต่หลังจากนั้นก็ดูเฉยๆกลายเป็นว่าพาเลซก็ดูเก็บบอลได้มากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีจังหวะหวือหวาอะไรมากมายคือพาเลซเนี่ย ไอ้3ตัวข้างหน้าของมันก็พยายามจะบีบใส่นักเตะแมนยูแต่ก็ไม่ได้บีบแบบไม่ได้บีบพื้นที่แบบโหดอะไรมากมาย คือพอมีโอกาสเป้าของพาเลซก็มีอยู่คนเดียวก็คือไอ้ชองฟิลิปมาเตต้า พยายามที่จะ จ่ายบอลทะลุช่อง ให้มาเตต้ามันพิงกับเดอริกแล้วก็พยายามหาช่องว่างเนาะ ผม ก็เห็นนะก็มีรูปแบบเดียวของทางคริสตัลพาเลซซึ่ง ถามว่ามันดูน่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่า ดูแมนยูเล่นดิ คาเซมิโร่ก็ดูช้าๆไปบรูโน่เองก็จับบอลดีบ้างไม่ดีบ้าง มีบางจังหวะแม่งจับบอลเสียบรูโน่นะแม่งจ่ายบอลเสียคือแบบจังหวะแมนยูกำลังจะพลิกขึ้นหน้านะผมมีจำได้จังหวะนึงแม่งพยายามจะป้ายบอลเพื่อแม่งป้ายเสีย พาเลซแม่งตัดบอลได้จ่ายบอลให้มาเตต้าหลุดขึ้นไปโอ้โหยังดีที่ลุคชอแม่งวิ่งเข้าไปสกัดเซฟได้เกือบรอดเกือบตาย มีบางจังหวะเดอริกนะมีเดอริกครึ่งแรกแม่งมีลื่นนะ ลื่นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังนี่แหละมีจังหวะพรวดไปจังหวะนึงไอ้มาเตต้าแม่งหลุดขึ้นไปโอ้โหยังดีที่แม่งยิงไม่ดี นะ อีกจังหวะ แม่งเตะสกัดกันเองนะแมนยูกองหลังรู้สึกจะเดลิกมั้งหรือใครสักคนเนี่ยนะแม่งเตะไปโดนไอโยโร บอลแม่งมาเข้าทางมาเตต้ายิงออกโอ้โหผมคิดในใจอะไรวะเนี่ยแม่งมีแต่จังหวะที่แบบว่าไม่น่าจะเสียก็แต่ก็จ่ายเสียให้กับนักเตะพาเลซมีโอกาสได้ลุ้นตลอดนะ และจนสุดท้ายก็ มาเสียประตูนะจากลูกจุดโทษนะก็จังหวะที่ก็เขาก็จ่ายบอลทะลุมาที่ไอมาเตต้าเหมือนเดิม เลดี้โยโร่ก็นะก็ตามภาพมาละ ช้าแล้วคือออกตัวก็ช้ากว่าแล้วก็กลายเป็นว่าไป ล้มไปสะดุดแข้งขาอ่อนก็ไป ทำไอ้มาเตต้าล้มไปในกรอบเขตโทษก็ กรรมการเขาก็เป่าเป็นจุดโทษนะ ยิงกันอยู่2ทีรอบแรก ยิงแล้วก็ ลัมเม่นพุ่งไปทางซ้ายของตัวเองนะก็พุ่งผิดทางแต่ว่า บอลมันไปโดนไอ้มาเตต้ายิงโดนเท้าตัวเองนะก็เป็น double touch เนอะที่ผมนั่งดูอยู่ก็ เขาก็เลยบอกฟาวล์ยิงใหม่นะพอยิงใหม่ก็ เป็นช็อตวัดใจเนาะจิตวิทยาว่าไอ้มาเตต้าจะยิงทางเดิมหรือเปล่าและลัมเม่นจะพุ่งไปทางไหนก็กลายเป็นว่า ไอ้มาเตต้าเปลี่ยนทางจากตอนแรกยิงซ้ายมายิงขวาลัมเม่นจากตอนแรกพุ่งทางซ้ายของตัวเองก็ไปพุ่งขวาก็กลายเป็นว่าพุ่งผิด ก็เป็นประตูแรกของไอ้มาเตต้ายิงให้พาเลซนำแมนยูไปซึ่ง พอโดนนำไปก็ดูเฉยๆก็ผมยังรู้สึกว่ามันเล่นกันแบบไม่ประติดประต่อยังดูแบบยังคิดในใจมึงซ้อมกันหรือเปล่าวะ เกมขึ้นหน้าก็ไม่ได้เก็บบอลก็ไม่ดีจ่ายออกข้างออกขวาดูเสียไปหมดจังหวะมันดูช้าไปหมดนะก็ จบครึ่งแรกไปตามหลัง 1-0 ผมคิดในใจตอนพักครึ่งนะ แม่งจะแพ้อีกสักเกมหรือเปล่าวะตอนเอาจริงตอนนั้นนะตอนในจบครึ่งแรกอ่ะผมคิดหัวข้อคลิปวันนี้ไปเลยว่า แม่งเอ้ยเล่นแบบนี้ สุนัขไม่รับประทานครับ เล่นอ่อนมากอ่ะยิ่งกว่าบอลอบตอีกอ่ะ คือแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาเลยจังหวะ open play คือแบบ มันดูไม่ต่อเนื่องไม่ไหลลื่นเลยนะสำหรับนักเตะแมนยูคือโอเคพยายามจะต่อบอลเข้าใจแต่แบบเฮ้ยมันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่านะ ในมุมมองของผมนะ แล้วพอมาในครึ่งหลังก็ เล่นได้ไปสัก10นาทีก็เปลี่ยนเอา โยโรออกเนาะส่ง ไอ้มาสลาวีลงมาฮะเป็นเซนเตอร์ขวาแทนนะเพราะก็จังหวะนั้นคือมันต้องพยายามดันเกมรุกแล้วล่ะ แต่ถามว่าเกมรุกแมนยูมันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นคือเกมพอจะขึ้นทางฝั่งขวาไอ้อามัดบ้างบางจังหวะเติมขึ้นไปก็เปิดเสีย เอมเบอโมก็ หลายๆจังหวะก็ทู่ซียิงนะก็ไม่ได้ตรงกรอบแต่อย่างใดนะเกมก็ไปเรื่อยๆอ่ะแต่ก็ไม่ได้หวังผลอะไรได้มากนะ ก็ มาได้จังหวะนี่แหละ ลูกนิ่งลูกตั้งเตะก็ได้ฟาวนะลูกตีเสมอเนี่ย เอาจริงนะจังหวะนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกลุ้นอะไรนะไม่ได้รู้สึกเลยว่าแม่งจะมีโอกาสยิงประตูได้ อ่ะแมนยูแม่งได้ฟรีคิกทางฝั่งซ้ายนะแล้วก็บรูโน่เปิดเข้าไปให้ไอ้เซิร์กซี่เก็บบอลได้ปุ๊บผมก็ คิดในใจแม่งพาบอลไปถึงเส้นหลังแล้ว แล้วอยู่ดีก็ได้ยินเสียงตุ๊บซวบผมเฮ้ย แม่งยิงเข้าไปได้ไงวะ ตกใจเฮ้ย ก็เลยรอดูภาพช้าโอ้โห แม่งจังหวะ นั้นแม่งได้จังหวะนี้จริงๆคือถามว่าดีนเฮนเดอร์สันปิดมุมดีไหมแม่งปิดเสาแรกแล้วแต่เซิร์กซี่แม่ง volley กลับมา แม่งยิงไปเสาไกลกลายเป็นว่าไอ้ ดีนเฮนเดอร์สันที่พยายามจะปิดเสาแรกบอล เสาแรกคือด้านขวาของดีนเนี่ยบอลแม่งพุ่งมาด้านซ้ายกลายเป็นว่าซวบเข้าประตูไปผม แม่ง บทจะได้มึงก็ได้ซะอย่างนั้นนะแมนยูแต่ก็ไม่ใช่จังหวะ open play อยู่ดีอ่ะก็โอเค ตีเสมอได้ พอตีเสมอได้ปุ๊บก็ดูเล่นมี energy มากขึ้นนะนักเตะแมนยูดูวิ่งไล่กันมากขึ้น ในขณะที่พาเลซเองผมว่ามันก็ดูแบบ drop ลงไปเรื่อยๆนะจากเดิมกองหน้าไอ้3ตัวพอจะวิ่งไล่บอลก็ดูไม่ค่อยวิ่ง กองกลางก็ดูไม่ค่อยไล่แต่อย่างที่บอกคือแมนยูก็ดูเก็บบอลได้มากขึ้นแต่ว่าพอจังหวะจะขึ้นหน้า มันก็เก็บได้บ้างเก็บไม่ได้บ้างเนาะจังหวะลุ้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเซิร์กซี่นอกจากจังหวะที่ยิงประตูได้ บางจังหวะก็ดูจะเก็บบอลไปเพื่อนดีบางจังหวะก็เก็บไม่ได้เหมือนเดิม คือแมนยูพยายามจะใช้ต่อบอลในแดนกลางเนี่ยเคาะกันบอลกันไปกันมาแล้วก็หาพื้นที่ว่างซึ่ง พอจะเข้าพื้นที่สุดท้ายก็บางทีก็หลายๆจังหวะก็เสียไปนะ ก็เลยทำให้จังหวะโอกาสลุ้นก็ไม่ได้มีมากสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ประตูที่2นะก็จาก ลูกตั้งเตะเหมือนเดิม ดาโลโดนทำฟาวล์ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลย แล้วก็ผมก็คิดในใจแม่งจะยังไงวะไอ้บูโน่จะยิงเลยไหม กลายเป็นว่าบูโน่กับเมสันเมาส์ยืนอยู่ด้วยกัน กรรมการเป่าปี๊ด บูโน่เขี่ยให้เมสันเมาส์ยิงซวบเข้าไปผมคิดในใจเฮ้ย ใช่แม่งเข้าได้ไงวะ แล้วนักเตะพาเลซพยายามไปประท้วงผมก็งงมึงประท้วงอะไรวะ นักเตะแมนยูมันก็ยิงหลังจากที่กรรมการเป่าแล้วพอมาดูภาพช้าก็ เมสันเมาส์ก็ยิงเลียดเนาะแล้วก็แหวกกำแพงเข้าไปดีเนสันที่ กลับไปอยู่ที่กลางประตูก็พุ่งมาไม่ทันแมนยูก็นำ 2-1 ผมคิดไอ้เหี้ยบทจะได้มึงก็ได้ง่ายๆเนาะ บทจะ แต่อย่างที่บอกก็คือภาพรวมของเกมผมยังรู้สึกแมนยูมันยังเล่น open play ไม่ค่อยดีนะ ประติดประต่อไม่ค่อยได้แต่ก็ยังถามว่าดีใจไหมก็โอเค ได้ประตูขึ้นนำแต่ก็นำประตูเดียวมันก็จังหวะเสียวๆมันก็มีอยู่นะ แล้วก็พยายามคุมเกมเล่นไปจริงๆตอนที่ได้ 2-1 อ่ะมีจังหวะหนึ่งไอ้อาร์มัดหลุดไปปุ๊บแหวกเข้ากลางตัดเข้าในก็ยิงข้ามคานไปก็ จังหวะลุ้นจริงๆแมนยูลูกที่3นั่นก็ ไม่ได้มีลุ้นแบบถี่อะไรมากมายก็นานๆจะมาทีแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะยิงออกไปนะ ก็เกมก็ พยายามจะคุมสถานการณ์มาเนาะส่งลิซันโดมาติเนสลงมาแทนลูกชอเนาะลูกชอวันนี้ผมว่าโอเคนะ ส่วนท้ายเกมมีส่งคอบบี้เมนูลงมาก็ช่วยเกมด้านกลางมากขึ้นนะ ก็ ท้ายเกมก็ลุ้นเพราะว่าแมนยูก็ปล่อยให้พาเลซครองบอลบุก แต่ว่าก็ไม่ได้บุกกระหน่ำอะไรมากมายไอ้พาเลซคือแมนยูก็ตึงโซนเกมรับเอาไว้นะเขาพยายามจะบล็อกพยายามจะปิดช่องทางที่ไอ้พาเลซจะโยนไม่ได้ไอ้พาเลซก็ยึกยึกยักยักเจาะไม่ได้ทั้งที มาจังหวะแบบได้ลุ้นตรงไอ้วิวฮิวตัวสำรองเนี่ยแหละเดี๋ยวพอจ่ายยัดมาที่มันเดี๋ยวมันก็พลิกได้เดี๋ยวมันก็เก็บฟาวได้แล้วก็เนี่ยทด4นาทีนาทีสุดท้ายแม่งมาได้ฟรีคิก โอ้คาเซมิโร่ไม่ทำฟาวล์เนาะก็ พาเลซได้ยิงนาทีสุดท้ายผมคิดในใจแม่งไอ้เหี้ยอย่าโดนนะอย่าโดนนะแล้วสุดท้ายก็ยิงติดบล็อกนะก็เคลียร์ออกมาได้ก็จบเกมแมนยูก็ชนะ 2-1 3 แต้มได้มาแบบ คิดในใจโอ้โห ดีใจนะที่ได้3แต้มแต่ยังรู้สึกว่าไม่โอเคกับรูปแบบการเล่นของพวกมึงที่ดูแบบยังไม่ค่อยประติดประต่อกันสักเท่าไหร่นะ ก็ ถ้าเวทน้ำหนักเนาะ ให้คะแนนตัวผู้เล่นเนี่ย อ่ะผมให้เป็นโซนนะ ไอ้ลัมเม่นก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้มีอะไรผิดพลาดด้วยซ้ำนะครึ่งแรกที่ยืนตำแหน่งก็ยืนได้ดีมีลูกยิงของวอลตันที่ยิงมาก็ตรงตัวอ่ะก็ถือว่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะก็ถือว่าเล่นได้โอเค ไม่ผิดพลาดเลยกันสำหรับลัมเม่นเนาะ กองหลัง3ตัว โยโร่ทำเสีย ลูกจุดโทษนอกนั้นก็ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กดูเก้ๆกังๆเนาะก็ยังดูแบบไม่ค่อย ดูดีสักเท่าไหร่วันนี้ เดอริกเองปะทะกับมาเตต้าก็ปะทะได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะจังหวะเหมือนจะดูเสียเปรียบแต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้ มีจังหวะเสียหลักจังหวะลื่นนี่แหละที่เสียวเนี่ยแหละสำหรับไอ้เดอริกนี่แหละนอกนั้นก็ไม่ได้ดู ก็ยังไม่ได้ดูโดดเด่นนะแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ทำให้จังหวะนั้นมันเสียประตูนะส่วนลูกชอเนี่ยผมโอเคนะ ครึ่งแรกนี่ไม่ได้ลูกชอนี่เสียประตูเยอะไปแล้วนะโอ้ไอ้ลูกชอมาซ้อนเพื่อนนี่แบบจังหวะที่จะโดนยิงอ่ะลูกชอเนี่ยมาซ้อนได้ฮะจังหวะเติมเกมลุกก็โอเคช่วยได้ดีประมาณหนึ่ง วิงสองฝั่ง อามัดวันนี้ก็เกมลุกเติมขึ้นไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเสียเนาะ ประสานงานกับเอมเบโมได้ไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่เดโก้ดาโลเองเติมขึ้นไป อาจจะเปิดครอสเข้าไปได้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเรียกฟาวล์เนาะอย่างจังหวะที่ได้ฟรีคิก นำสู่การได้ประตูก็เนี่ยแหละไอ้ดาโลเนี่ยแหละโดนฟาวล์ส่วนเกมรับก็ตามนั้นตามมาตรฐานก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะ กองกลางคาเซมิโร่เองในครึ่งแรกมีจังหวะจะได้ยิงจังหวะจะได้โฉบมงแต่ก็พลาดไปนะส่วนแดนกลางผมว่าก็ดูช้าๆนะแต่ไอ้พาเลตมันก็เก็บบอลก็ไม่ได้เองอะแดนกลางขนาดคาเซมิโร่ช้าให้แล้วนะบรูโน่ ถ้าไม่นับจังหวะลูกนิ่งที่แบบเปิดบอลให้เพื่อนทำประตูเนี่ยผมว่ามันก็ยังดูแบบช้าๆเปิดก็ไม่ค่อยดีนะ มีเบิ้ลได้ดีบางทีแต่หลายๆจังหวะก็ทำเสียเนาะ ก็ยังถือว่าไม่อยู่ในตำแหน่งที่ผมว่าควรจะทำได้ดีมากกว่านี้สำหรับบรูโน่นะ ส่วน3ตัวด้านหน้าเมาส์ก็โอเคขยันดีมาวูบวูบวาบนะก็ไม่ได้แบบวิ่งไล่บอลตลอดเวลาแต่ก็ยังดีที่ยิงได้ เอมเบโมวันนี้ก็ยิงแบบทิ้งยิงขว้างมากไปหน่อยนะก็ไม่ค่อยตรงกรอบสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ลุ้นนะในขณะที่เซิร์กซี่เองทำประตูได้ก็จริงนะแต่ว่าผมยังรู้สึกว่ามันควรจะเก็บบอลได้ดีมากกว่านี้นะ ส่วนตัวสำรองที่ส่งลงมามาร์คลาวีก็เติมขึ้นมาช่วยเกมลุกได้บางจังหวะ2จังหวะเกมรับก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะส่วนคอบบี้เมนูก็ลงมา แป๊บเดียวไม่กี่นาทีก่อนหมดเวลานะก็ยังไม่ได้ถือว่ามีโดดเด่นอะไรมากมายนะครับ ลิซานโดมาร์ติเนสลงมาก็ไม่ได้มีทำอะไรเสียหายดีกว่าแต่โอกาสได้บอลก็ยังไม่ได้มีมากสักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้เนาะ มาดู ตารางคะแนนนิดนึงนะฮะแมนยูเตะจบไปก็ ตอนนี้ก็โอเคขยับมาอยู่ที่ 6 ของตารางนะเก็บเพิ่มเป็น 21 คะแนนนะก็ไม่เป็นไรเก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆนะชนะบ้างเสมอบ้างแต่อยากให้ไปในแนวที่ชนะซะมากกว่าเสียดายนะที่แล้วเนาะ โอ้โหเอเวอร์ตันอุตส่าห์เหลือ10ตัวตั้งแต่10กว่านาทีแรกแม่งยัง เล่นกันแบบเหยาะๆแย่ๆเนาะเลยทำให้แพ้คาบ้านไปนะ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูนะ ก็ เตะอีกทีก็โอ้โห เดี๋ยวนะ เตะคือวันพฤหัสนี้นะครับต่อเช้าวันศุกร์ตอนตี 3มันก็จะกลับไปเล่นในบ้านเปิดบ้านเจอกับทาง เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะก็มีเวลาพักก็ประมาณ 2-3 วันนะวันนี้มีเกมกลางสัปดาห์นะแล้วก็เตะ แล้วก็หลังจากนั้น เตะ อ๋อเพราะช่วงเดือนธันวาคมไม่ได้เตะหนักก็เจอเวสต์แฮมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว Monday Night เนาะตอนคืนวันจันทร์หน้าต่อเช้าวันอังคารก็จะไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะก็เป็น2เกมติดๆที่แมนยูดูจากคู่แข่งอ่ะมึงควรจะต้องชนะให้ได้อ่ะ คือถ้าชนะไม่ได้อีกนี่หนักเลยนะ คือถ้าอยากจะพาตัวเองไปเล่นฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้า2เกมเนี้ย ต้องชนะให้ได้ทั้ง2เกมนะอ่ะก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนบอลแมนยูอย่างพวกเราแต่วันนี้ชนะแล้วก็ถือว่าเอาตัวรอดไปสำหรับเกมในสัปดาห์นี้เนาะ อ่านคอมเมนต์กันหน่อยฮะคุณสุมัชบอกว่ายินดีด้วยครับพี่คุณชัยโยธินบอกว่าสวัสดีครับเกือบตาย คุณปาบอกว่าถ่ายทอดสดที่โมโนแม็กเหมือนเดิมใช่ไหมครับถูกต้องนะฮะ ผมก็ดูผ่านโมโนแม็ก คุณวิไลทองบอกว่าสวัสดีครับแอดนอนครึ่งแรกเซ็งเลยพอครึ่งหลังกลับมาได้ดีใจมากเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็3แต้มเห็นด้วยนะ คุณดูกึกก้องกึกทองบอกว่าเซฮายคุณกระบี่เดียวดายบอกหวานเจี๊ยบกรรมการไม่ค่อยเป่าให้ทีมเราเลยก็หลายๆจังหวะก็ดูแบบอะไรวะอย่างบางจังหวะไอ้ดาโล่เงี้ยที่หลุดขึ้นไปโดนตัดฟาวผมงงกรรมการทำไมไม่เป่าฟาววะกรรมการปล่อยไหลเฉยเลย งง คุณ AG บอกว่าทำไมอยู่ดีๆกำแพงคริสตัลพาเลซแตกโอลิเวอร์ อะไรนะโอลิเวอร์กลาสเนอร์อย่างเซ็งงง และยังจะไปโวยวายกรรมการนะผมก็ยังงงว่าโวยวายอะไร ตั้งกำแพงไม่ดีเองนะ อย่างน้อยรูเบนอโมริมก็ให้เซิร์กซี่อยู่เล่นต่อและได้ผล พี่ว่าเชลซีเจออาร์เซนอลทีมไหนจะชนะครับคือถ้าชั่วโมงนี้อาร์เซนอลเคี่ยวจริงเพราะว่ามีโอกาสสูงที่อาร์เซนอลแม่งจะชนะต่อนะ คุณล่วงสาบวกไม่ไปเล่นเองละครับ ส่งตั๋วมาหน่อยสิ ส่งตั๋วมาหน่อยเดี๋ยวจะบินไปอังกฤษเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะ คุณ ไฮบอกว่าสวัสดีครับคุณเพชรโมบายบอกรอดไปอีกนัดแมนยูเราอ่ะโอเคครับก็มาทักทายกันสั้นๆนะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นัดหน้าครับคืนวันพฤหัสนี้แมนยูเปิดบ้านเจอ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะมาดูกันซิว่าจะวนลูปกลับไปเละเทะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้3แต้มเป็นของเรานะ เอาตัวรอดไปได้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ